ผมเนี่ยเจอปัญหาในชีวิตตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตผมเนี่ยพระเจ้าคอยช่วยเหลือผมคอยที่จะให้แรงผมในการที่จะเดินต่อไปในวันข้างหน้าสิ่งที่ผมขาดกลับกลายเป็นว่าพระเจ้าเป็นผู้เติมเต็มพระเจ้าเติมให้ล้นด้วยนี่เป็นสิ่งที่เมื่อผมรู้จักพระเจ้าเนี่ยผมได้กำไรนี่คือพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังในชีวิตของผมสวัสดีครับ ผมเอ เอริยา วัชรวิทยา อายุ 25 ปีครับหลายคนอาจจะเจอปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการตกงาน เรื่องเงิน แล้วก็การล้มเหลวในชีวิตผมอยากจะบอกว่า ผมเนี่ยเจอปัญหาในชีวิตตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ถ้าย้อนเวลาไปตั้งแต่25 ปีก่อน ก่อนที่ผมจะลืมตาดูโลกพ่อผม เสียชีวิตด้วยโรคร้ายตอนนั้นก็เป็น HIV หมอบอกว่า ลูกของพ่อ หรือว่าผมเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็น HIV ด้วยหมอเลยต้องให้ยาแม่เนี่ยกินอยู่ตลอดเพื่อต้าน HIV นะครับในครอบครัวผมก็ได้แต่หวังว่าผมคงไม่ติด HIV พอผมได้ลืมตาดูโลกปรากฏว่าก็ไม่ติดนะครับผมก็ไม่ติด แต่ชีวิต มันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับผมก็โตขึ้นเรื่อยๆ อายุ2 ปีพ่อก็จากไปแม่ก็ ทิ้งผมไปมีครอบครัวใหม่ และหลังจากที่มีครอบครัวใหม่แม่ก็ติดเชื้อ HIV เช่นเดียวกันก็ต้องเสียชีวิตจากโรคร้ายนี้เช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ เศร้าที่สุดที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งต้องเจอ หลังจากที่พ่อแม่ได้เสียชีวิตนะครับผมก็ถูกย้ายให้ไปอยู่ในมูลนิธิเด็กกำพร้าความรู้สึกในนั้นผมบอกได้เลยนะครับ ผมไม่อยากเข้าไปเลยมันมีแต่เสียงร้องไห้มันมีแต่สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมันมีแต่เด็กที่เจอแต่ปัญหาด้วยกัน มันเลยเป็นสิ่งที่ผม ขมขื่นในจิตใจตลอดแต่ผมก็ เลือกที่จะดำเนินชีวิตต่อชีวิตเรายังต้องเดินหน้าต่อไปผมมีอาที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กกับย่าทวดที่คอยเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนผม แต่น่าเสียดายครับที่อาผม อีกคนหนึ่งที่เป็นอาผู้ชายแก ติดกาวแล้วก็ในทุกครั้งที่แกดมกาวมากๆหรือร่วมด้วยกับการกินเหล้าเนี่ยจะมาอาละวาดคนในครอบครัวอยู่เสมอผมต้องดูแลหลานๆ และดูแลครอบครัวไม่ให้โดนทำร้ายนี่คือเป็นปัญหาที่ผมเจอตั้งแต่เด็กวนลูปอยู่อย่างนี้ตลอดที่บ้านผมค่อนข้างที่จะยากจนมากนะครับโอกาสได้เรียนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น 0% ไม่มีใครส่งผมเรียนหนังสือนะครับผมต้อง ทำงานด้วยตัวเอง ตอนเด็กเนี่ยประถมผมก็ดีดลูกแก้วขายการ์ดบ้างพอโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็ทำทุกอย่างตัดไม้รับจ้างขนไม้บ้างขนดินทำทุกอย่างที่เด็กคนหนึ่งที่ต้องทำครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสเรียนหนังสือเหมือนคนอื่นผมไม่มีแม้แต่หนังสือเลยนะครับที่จะอ่านผมต้องยืมเพื่อนอ่านเพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะซื้อหนังสือแต่ตอนเที่ยงอาหารกลางวันผมยังได้กินฟรีอยู่เพราะว่า มีโครงการของรัฐบาลที่ ให้เด็กกำพร้ายังกินข้าวฟรีในช่วงกลางวันชีวิตผมก็ ไม่ได้สุขสบายครับก็ทำงานเป็น ประจำเลยไปเป็นเด็กปั๊มเก็บเงินกู้บ้าง ไปทำเซเว่นบ้าง ทำทุกอย่างครับที่ผมสามารถทำได้เพื่อที่จะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วย ตอนที่ม.4 ตอนนั้นผม โดนไล่ออกจากบ้านอาทะเลาะกับย่าผมแล้วทีเนี้ยคนที่โดนคือผม อาได้โยนเสื้อผ้าออกจากบ้าน อาก็ ทิ้งตะกร้าผ้าออกมาหน้าบ้านแล้วโยนไล่ออกผมตอนนั้นเสียใจมากผมต้องเก็บเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นตามถนนแล้วก็ร้องไห้ทั้งอายเสียใจที่แบบคนที่ผมรักต้องทำแบบนี้กับผมชีวิตผมไม่มีใครต้องการครับไปอยู่ไหนก็ ไม่อยากให้อยู่เคว้งมากก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปอยู่ไหนนะครับปรากฏว่าตอนสุดท้ายก็ได้มาอยู่บ้านย่าอีกหลังหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ให้เออยู่ไปก่อนเดี๋ยวก็เรียนจบแล้วบางครั้งผมก็เสียใจผมร้องไห้ผมรู้สึกว่าทำไมชีวิตของผมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยในหลายครั้งผมต้องโทษพ่อแม่ด้วยว่าทำไมต้องทิ้งผมไปทำไมผมต้องมาเจออะไรที่เรื่องร้ายแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ยังยืนหยัดว่าผมต้องเดินหน้าต่อการเรียนคือสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตผมต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ผมมารู้จักพระเจ้าตอนอายุ 12 ปีนะครับย่าก็พามาโบสถ์ผมตัดสินใจที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ยในค่ายฟื้นฟู หลังจากที่ผมทบทวนหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอนแต่ผมเนี่ยค้นคว้า ศึกษาว่าใครอยู่เบื้องหลังชีวิตของผมที่แท้จริงนะครับแน่นอนครับนี่คือพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังในชีวิตของผมไม่ว่าจะเจอปัญหาทุกอย่างในทุกปัญหาพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าคอยอยู่ข้างผมพระเจ้าคอยช่วยเหลือผมคอยที่จะให้แรงผมในการที่จะเดินต่อไปในวันข้างหน้าในหลายครั้งพระเจ้าแก้ปัญหาให้ผมด้วยซ้ำไปผมเลยรู้สึกว่าผมควรที่จะตัดสินใจเชื่อพระเจ้า พอเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตของผมนะครับผมเริ่มมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตตอนนั้นเนี่ยเขาประกาศสมัครทุนเนี่ย ทั้งจังหวัดนะครับเขารับน้อยด้วยชายหนึ่งหญิงหนึ่งทั้งเป็นทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแต่ผมก็เชื่อว่าผมมีพระเจ้าผมน่าจะลองดูสักครั้งผมก็ยื่นผลงานเพื่อที่จะขอทุนจากเด็กที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนพอวันประกาศเนี่ยผมก็ได้รับทุนคือการได้ทุนของรัชกาลที่10นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของผมที่จะได้ศึกษาต่อในระดับม.ปลายแล้วก็จนจบปริญญาตรีนะครับผมก็ยังคงลำบากอยู่นะครับถึงแม้จะได้ทุนแต่ก็ยังต้องดิ้นรนด้วยตัวเองยังทำงานอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ยังดีกว่าที่ผมต้องดิ้นรนอย่างเดียวผมได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆในคริสตจักรที่อุบลนะครับในการที่จะช่วยเหลือ support ผมไม่ว่าจะเป็นหอพักบ้างการเดินทางบ้างคอยสนับสนุนผมตลอดนะครับ จนผมจบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆเลยนะครับหลังจากที่ผมจบปริญญาตรีเนี่ย ผมก็ได้ส่งผลงานเข้าประกวดนักศึกษารางวัลพระราชทานระดับประเทศนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าอีกที่พระเจ้าได้ให้ผมได้รับรางวัลนี้และเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเช่นเดียวกันซึ่งมันเกินกำลังที่เด็กคนหนึ่ง จะสามารถทำได้แต่พระเจ้าอยู่เบื้องหลังผมเชื่อว่าพระเจ้าทำได้อย่างแน่นอน พระเจ้าก็ยังอวยพรผมต่อไปให้ผมได้รับทุนเพชรพระจอมนะครับได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปัจจุบันก็ยังเรียนอยู่ในระดับปริญญาโทครับผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ผมก็ยังไม่ทิ้งพระเจ้าแล้วก็ผมต้องเจอกับพี่น้องคริสเตียนที่คอยสนับสนุนคอย support อยู่เสมอนะครับนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ผมมากกว่าผมได้รับถ้ามองจริงๆผมเป็นเด็กที่ขาดมากแต่พอผมได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยเหมือนพระเจ้าเป็นต้นทุนในชีวิตของผมผมเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตผมเจอแต่เพื่อนที่ดีๆเจอแต่พี่ที่ดีๆรอบข้างผมคอยสนับสนุนผมตลอดสิ่งที่ผมขาดกลับกลายเป็นว่าพระเจ้าเป็นผู้เติมเต็มและเต็มไม่พอพระเจ้าเติมให้ล้นด้วยนี่เป็นสิ่งที่เมื่อผมรู้จักพระเจ้าเนี่ยผมได้กำไรนะครับ สำหรับคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวในชีวิตของผมเนี่ยที่พระเจ้าทำผ่านชีวิตผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปคิดดูว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีคนอยู่เบื้องหลังจริงๆหรือเปล่าและผมการันตีได้เลยว่ามีคนอยู่เบื้องหลังจริงๆผมก็อยากหนุนใจพี่น้องที่ได้ฟังนะครับอยากให้ลองเปิดใจดูในสิ่งที่ผมพูดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าเมื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ผมบอกได้เลยว่าคุณก็สามารถที่จะ ปฏิเสธหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อน ถ้าไม่จริงอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ขาดทุนใช่ไหมครับเรายังอยู่ทุนแต่ถ้ามันจริง นี่ครับ คือกำไรของคุณเอง